สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cm โอเชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ ครับโอ๊ตอยู่ที่ กาดเมืองใหม่หรือว่าตลาดเมืองใหม่นะครับ คืองงหนักมากนะครับว่าปกติแล้วนักท่องเที่ยวจะ ไม่ได้เดินที่ตลาดนี้นะครับ แต่ว่ามีไกด์นำทัวร์ มาเอาทัวร์มาลงที่นี่นะครับ ก็เลยแปลกตานะครับ แต่ว่าตลาดที่มักจะมีฝรั่งมาช้อปปิ้งซื้อผักผลไม้ ก็จะเป็นตลาดยกตัวอย่างเช่นตลาดสมเพชรนะคะ เพราะว่าย่านนั้นจะมีโรงเรียนสอนฝรั่งให้ทำอาหารไทยนะครับ แล้วก็เจ้าของโรงเรียนก็จะพานักเรียนนะครับมา ซื้อผักและผลไม้ในย่านนั้นนะครับ ก็น่าจะเป็นหลักสูตร สองสาม วันนะครับ ในการทำอาหารนะครับ หรือว่าเป็นหลักสูตรระยะสั้น แล้วก็กลับบ้านไปก็คือทำอาหารไทยได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ แต่ว่ายังมีอะไรหลาย ๆ อย่างจะซื้อ อยู่นะครับ อาจจะไม่สะดวกนะครับในการถ่ายทำ คลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับ แบตเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาพบมาเจอมาเจอกับโอได้ใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ